เมื่อพูดถึงผู้หญิงที่มีอำนาจอยู่ในมือหลายๆ คนอาจจะคิดถึงบูเช็กเทียนนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่มีอำนาจไม่แพ้บูเช็กเทียนเลย นอกจากนั้นนะครับนางยังเป็นผู้หญิงที่เคยแต่งงานก่อนที่จะแต่งงานกับฮ่องเต้ด้วยนะครับ คนนั้นที่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือหลิวเอ๋อหรือว่าจางเซี่ยหมิงสู่หวังเฮานะครับ และนี่ก็คือประวัติศาสตร์ของพระนางนะครับ โดยหลิวเอ๋อเนี่ยเกิดเมื่อปีคศ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ในเมืองหวาหยางนะครับ ซึ่งเป็นเมืองเฉิงตูในปัจจุบัน พ่อแม่ของเขาอ่ะเสียชีวิตตั้งแต่เธอยังเป็นทารกอยู่เลย และหลิวเอ๋อก็ได้เติบโตในฐานะเด็กกำพร้า และอาศัยอยู่กับญาติฝ่ายแม่ของเขานะครับ ด้วยความสามารถด้านดนตรีนะครับ เธอก็ได้กลายเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านดนตรีตั้งแต่เด็กนะครับ นอกจากเธอจะมีเสียงที่ไพเราะแล้วนะครับผมหลิวเอ๋อยังแสดงออกความสามารถในการเรียนรู้นะครับ ถือว่าเป็นผู้หญิงที่ฉลาดมากๆเลยนะครับ ต่อมาหลิวเอ๋อก็ได้แต่งงานกับช่างเงินที่ชื่อว่ากงเหม่นะครับ หลังจากที่เขาได้แต่งงานกันแล้วนะครับ พวกเขาก็ได้ออกเดินทางไปที่เมืองไคเฟิงหรือว่าตงจิงเตี้ยนเหลียงในสมัยนั้น หวังว่าจะได้มีชีวิตใหม่ เพราะว่าเมืองเตี้ยนเหลียงเนี่ยถือว่าเป็นเมืองหลวง คนทั่วไปก็คืออยากไปหางานในเมืองหลวง เพราะคนในเมืองหลวงเขาก็จะมีเงินมีทองที่จะใช้จ่าย โดยเฉพาะคนที่เกี่ยวกับช่างเงินแล้วเนี่ย แต่ว่าชีวิตก็ไม่ได้สวยงามอย่างที่เขาวาดฝันไว้นะครับผม หลังจากที่ทั้งคู่ย้ายไปเมืองเตี้ยนจิงแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้มีเงินมีทองมากมายนะจนถึงขั้นที่สามีของหลิวเอ๋อเนี่ยจะขายหลิวเอ๋อเพื่อแลกเงินนะครับ แต่โชคดีนะครับที่เธอได้ถูกแนะนำให้รู้จักกับฮ่องเต้ซ่งเจินจงในภายหลัง ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยยังเป็นพระราชโอรสองค์ที่สามของฮ่องเต้ซ่งไท่จงนะครับ หลังจากที่ซ่งเจินจงได้เห็นหลิวเอ๋อเนี่ยก็รู้สึกตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบนะครับทว่าเรื่องราวนี้กลับถูกฮ่องเต้ซ่งไท่จงรู้เข้า ทำให้หลิวเอ๋อเนี่ยถูกขับไล่ออกจากวัง และถูกซ่อนไว้ในบ้านของขุนนางที่ชื่อว่าจางฉี โดยฮ่องเต้ซ่งเจินจงยังคงแอบมาพบเธออย่างลับๆบ่อยๆนะครับ หลิวเอ๋อในเวลานั้นไม่มีตำแหน่งหรืออำนาจใดๆเลย แต่เธอใช้เวลาเงียบๆศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หนังสือราชการและมารยาทในวังอย่างตั้งใจ เธอค่อยๆเรียนรู้วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมและการเมืองภายในราชสำนักนะครับ หลังจากที่ฮ่องเต้ซ่งไท่จงเสียชีวิตในปีคศ เก้าเก้าเจ็ด เนี่ยฮ่องเต้ซ่งเจินจงก็ได้ขึ้นครองราชย์เขารีบรับหลิวเอ๋อกลับเข้าวังอย่างเป็นทางการเลย แต่ถ้าว่าตอนนั้นเนี่ยในวังเนี่ยมีฮวางเฮาอยู่แล้ว แล้วก็มีนางสนมอีกนะครับทำให้ หลิวเอ๋อในช่วงแรกเนี่ยก็ไม่มีตำแหน่งไม่มีฐานะใดๆนะครับ หลังจากที่หลิวเอ๋อเข้าสู่วังหลังแล้วเนี่ยเขาไม่ได้แย่งแบบว่าแย่งชิงเหมือนละครที่เราดูกันนะครับผม โดยเฉพาะเขายังสนิทกับ นางสนมคนหนึ่งที่ชื่อว่าหยางซูเฟย ซึ่งเป็นสนมคนโปรดของซ่งเจินจงนะครับหลิวเอ๋อกับหยางชูเฟยเนี่ยสนิทเรากับพี่กับน้องนะครับไม่เคยทะเลาะกันเลยไม่ว่าจะไปไหนก็คือไปด้วยกันเป็นเพื่อนสีกันนั่นเองนะครับต่อมาในปีคศหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่หลิวเอ๋อก็ได้ถูกแต่งตั้งเป็นเหม่ยเหรินนะครับ เนื่องด้วยว่าหลิวเอ๋อเป็นลูกกำพร้าไม่มีพ่อแม่แล้วก็ไม่มี คนในครอบครัวคนอื่นๆนะครับหลิวเอ๋อก็เลยให้กงเหม่ยเนี่ยซึ่งเป็นสามีเก่าตัวเองเนี่ยเป็นพี่ชายนะครับแล้วก็กงเหม่ยก็ได้เปลี่ยนแซ่ตัวเองให้แซ่หลิวเหมือนหลิวเอ๋อนะครับต่อมาในปีหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดฮองเฮาได้สิ้นพระชนม์นะครับต่อมาในปีหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าหลิวเอ๋อได้เลื่อนตำแหน่งเป็นเซียวหยีนะครับโดยทางซ่งเจินจงเนี่ยอยากจะแต่งหลิวเอ๋อเป็นฮองเฮาแต่หลายๆคนคือต่อต้านอย่างมากนะครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าหลิวเอ๋อเนี่ยไม่มีฐานะอะไรเลยไม่เหมาะสมที่จะเป็นฮองเฮาของประเทศนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้เกิดเรื่องกันมีปัญหาบาดหมางใจกันในภายหลังด้วยนะครับต่อมาในปีหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์คนรับใช้ของหลิวเอ๋อที่แซ่หลี่เนี่ยก็ได้ปฏิบัติซ่งเจินจงและได้ครอบบุตรชายคนหนึ่งนะครับหลิวเอ๋อก็ได้นำบุตรชายคนนี้เป็นบุตรชายของตัวเองและให้หยางชูเฟยเป็นคนเลี้ยงซึ่งเด็กคนนี้ก็คือซ่งเหรินจงในภายหลังในปีหนึ่งศูนย์หนึ่งสองนะครับเดือนห้าหลิวเอ๋อก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นเต๋อเฟยและในปีเดียวกันนะครับหลิวเอ๋อได้ถูกแต่งตั้งเป็นฮวงเฮา แต่ด้วยที่ขุนนางต่างๆเนี่ยไม่ยอมรับนะครับไม่มีใครอยากจะเขียนหนังสือแต่งตั้งนะครับทำให้ซ่งเจินจงต้องไปหาคนอื่นในการเขียนหลังจากที่หลิวเอ๋อได้ขึ้นเป็นฮวงเฮาแล้วนะครับเขาเป็นคนที่มีความสามารถในการจัดการทุกอย่างอย่างมากไม่เคยเกิดเรื่องอะไรเลยนอกจากนั้นนะครับเขายังช่วยจัดการปัญหาเรื่องการเมืองทำให้ได้รับความเชื่อใจจากซ่งเจินจงอย่างมากนะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่ทำงานละเอียดรอบคอบนะครับต่อมาในปีหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้านะครับเกิดปรากฏการณ์ที่ชื่อว่าไทไปโจ้เซียนนะครับซึ่งมีคนทำนายไว้ว่าผู้หญิงจะมีความรุ่งเรืองมากขึ้นก็คือผู้หญิงจะครองอำนาจนะครับในขณะเดียวกันในช่วงนั้นก็คือซ่งเจินจงประชวรหนักบ่อยครั้งนะครับทำให้เขาเริ่มสงสัยในตัวหลิวเอ๋อกลัวว่า หลิวเอ๋อเนี่ยจะเหมือนปุกเจ๊กเทียนในการขโมยบัลลังก์ของเขาเนี่ยไปเป็นฮ่องเต้เสียเองนะครับ ดังนั้นพระองค์จึงรีบลับๆนะครับแล้วก็ให้คนที่ชื่อว่าโจหอยเจิ้งเนี่ยมาหวังว่าจะให้รัชทายาทในการเป็นคนที่ดูแลราชการแทน แต่สุดท้ายนะครับเรื่องนี้ก็ถูกรั่วไหลออกไปจนได้นะครับหลังจากที่รั่วไหลออกไปนะครับซ่งเจินจงก็ปฏิเสธอย่างน่าดื้อๆเลยครับว่าจะไม่ได้ว่าเคยคุยเรื่องนี้กับเขานะครับภายใต้แรงกดดันของหลิวเอ๋อแล้วก็ขุนนางฝ่ายหลิวเอ๋อนะครับทำให้เสนาบดีที่เป็นคนต้นเรื่องเรื่องนี้เนี่ยถูกปลดแล้วก็ติงเว่ยซึ่งเป็นคนฝ่ายหลิวเอ๋อเนี่ยได้ขึ้นเป็นเสนาบดีแทนหลังจากนั้นครับโจหอยเจิ้งนะครับซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญของ โค่จุนซึ่งเป็นเสนาบดีที่ถูกปลดนะครับผมรู้ว่าแผนล้มเหลวแนวเนี่ยเขาต้องโดนแบบว่าคนฝ่ายหลิวเอ๋อจ้องเพ่งเล็งแน่ๆ จึงตัดสินใจที่จะทำรัฐประหารนะครับโดยมีเป้าหมายสี่ข้อหนึ่งคือปลดฮองเฮาหลิวเอ๋อสองคือสังหารติงเว่ยสามคือให้โค่จุนเนี่ยกลับมาเป็นเสนาบดีอีกครั้งและสี่ก็คือให้ฮ่องเต้สลับราชบัลลังก์แล้วก็ให้รัชทายาทขึ้นครองราชย์แทนนะครับ แต่ว่าคืนก่อนการก่อรัฐประหารนะครับเรื่องนี้ก็ถูกรั่วไหลออกไปอีกเช่นกันนะครับทำให้ในวันที่สองโจหอยเจิ้งแล้วก็พรรคพวกเนี่ยถูกจับนะครับแล้วก็โจหอยเจิ้งก็ถูกประหารชีวิต นอกจากนั้นนะครับติงเว่ยและฝ่ายหลิวเอ๋อยังใช้กรณีปลอมคัมภีร์สวรรค์นะครับมาโจมตีฝ่ายโค่จุนจูหนึ่งซึ่งเป็นขุนพลฝ่ายโค่จุนไม่ยอมถูกจับง่ายๆจึงลุกขึ้นมาสู้แต่ก็พ่ายแพ้แล้วก็สุดท้ายก็ฆ่าตัวตายนะครับ หลิวเอ๋อออกพระราชโองการแทนจักรพรรดินะครับปลดโค่จุนจากบรรดาศักดิ์เจ้าเมืองแล้วก็ไล่ย้ายจากเมืองเซียงโจวนะครับไปยังเมืองอันโจวก็คือในประเทศไปยังเมืองอันโจวหลังจากนั้นนะครับก็ในประเทศไปเต้าโจวต่อนะครับผมซึ่งเป็นการในประเทศสามครั้งในเวลาอันสั้นนะครับโดยเรื่องนี้เนี่ยจักรพรรดิซ่งเจินจงไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็ถามว่าทำไมไม่เห็นโคจุนขุนนางต่างๆก็ไม่กล้าตอบนะครับต่อมาในปีหนึ่งศูนย์สองสองนะครับจักรพรรดิซ่งเจินจงได้เสด็จสวรรคตและทรงทิ้งพระราชโองการว่าให้ยกย่องฮองเฮาเป็นไทเฮาให้ไทเฮาเป็นผู้ตัดสินกิจการบ้านเมืองทั้งหมดหลังจากฮ่องเต้ซ่งเหรินจงขึ้นครองราชย์ขุนนางในราชสำนักได้ประชุมหารือเกี่ยวกับพิธีการสำเร็จราชการของไทเฮาขุนนางหวังเจิ้งเสนอให้นำแบบอย่างจากราชวงศ์ฮั่นตะวันออกมาใช้นะครับก็คือให้ไทเฮาหลิวเอ๋อเนี่ยเสด็จเข้าประชุมร่วมกับฮ่องเต้ทุกห้าวันในท้องพระโรงเฉิงหมิงโดยไทเฮานั่งทางซ้ายฮ่องเต้นั่งทางขวาปกครองโดยการทรงฟังการเมืองเบื้องหลังม่านหรือฉวยเหลียนทิ้งเจิ้งนะครับแต่ขุนนางผู้มีอำนาจติงเว่ยเนี่ยพยายามลดบทบาทไทเฮาโดยเสนอให้อำนาจส่วนใหญ่ตกอยู่ในมือฮ่องเต้ส่วนราชกิจสำคัญให้ไทเฮาตัดสินใจร่วมกับขุนนางและเรื่องเล็กให้ขันทีที่ชื่อว่าเหลยหยุนกงเนี่ยเป็นผู้รายงานต่อไทเฮาหวังเจิ้ง จึงเตือนว่าหากสองพระองค์อยู่ในคนละที่และอำนาจตกอยู่กับขันทีบ้านเมืองต้องเกิดความวิบัติแน่นอนนะครับผม หลิวเอ๋อสังเกตเห็นความทะเยอทะยานของติงเว่ยความขัดแย้งของทั้งสองค่อยๆทวีความรุนแรงขึ้นนะครับ หวังเจิ้งจึงเข้าเฝ้าเป็นการส่วนตัวและรายงานว่าติงเว่ยซ่องสุมอำนาจมีใจคดโกงอาจจะเป็นภัยต่อบ้านเมืองหลิวเอ๋อโกรธจัดนะครับและตัดสินใจ ว่าจะเริ่มลงมือขจัดติงเว่ยนะครับ ในเดือนมิถุนายนปีเดียวกันนะครับหลิวเอ๋อเรียกประชุมขุนนางในท้องพระโรงเฉิงหมิงนะครับหรือเฉิงหมิงเตี้ยน พร้อมเปิดโปงพฤติกรรมของติงเว่ยและการสมรู้ร่วมคิดกับขันทีตอนแรกเนี่ยหลิวเอ๋อคิดจะประหารชีวิตติงเว่ยแต่ขุนนางทูลขอไว้จึงลดโทษเป็นการถอดตำแหน่งยึดทรัพย์และเนรเทศไปยังเกาะไหหลำนะครับ หลังจากนั้นนะครับราชสำนักจึงปฏิบัติตามคำเสนอของหวังเจิงอย่างเคร่งครัด โดยให้ไทเฮาหลิวเอ๋อและฮ่องเต้ซ่งเหรินจงเนี่ยเข้าประชุมร่วมกันทุก ห้า วันหลิวเอ๋อนั่งขวาฮ่องเต้นั่งซ้าย เป็นจุดเริ่มต้นของเฉวยเหลียนทิ้งเจิ้งหรือว่าการฟังกิจหลังผ้าม่านอย่างเป็นทางการนะครับ ต่อมาในพฤศจิกายนปี หนึ่งศูนย์สองสี่หลิวเอ๋อได้สวมชุดที่เรียกว่ากวนฝู เข้าร่วมพิธีนะครับ แล้วก็รับพระนามเฉลิมพระเกียรติว่ายิ่งเหวียนฉงเตอเหรินโซ่慈圣皇太后จากฮ่องเต้และขุนนางนะครับ แต่ว่าจุดคือตรงนี้กวนฝูเนี่ยจริงๆเป็นชุดของฮ่องเต้นะครับ ไม่ใช่ว่าคนธรรมดาจะใส่ได้หรือว่าฮองเฮาไทเฮาจะใส่ได้ มีเพียงฮ่องเต้เท่านั้นที่จะใส่ได้นะครับทำให้เรื่องนี้มันก็เป็นข้อถกเถียงในราชสำนักเช่นกันนะครับ จริงๆแล้วจากตรงนี้เนี่ยก็เห็นถึงว่าหลิวเอ๋อมีใจที่อยากจะขึ้นครองราชย์อยู่แหละอยากเป็นฮ่องเต้อยู่แหละ โดยสังเกตได้จากมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับในขณะที่ประชุมราชการหลิวเอ๋อได้ถามขุนนางต่างๆนะครับว่ารู้สึกยังไงกับปุกเจ๊กเทียนแห่งราชวงศ์ถังว่า คิดว่าปุกเจ๊กเทียนเป็นคนแบบไหน พอหลังจากขุนนางได้ยินดังนั้นนะครับ ก็บอกว่าปุกเจ๊กเทียนเนี่ยเป็นผู้หญิงต้องโทษแห่งราชวงศ์ถังเกือบทำให้แผ่นดินล่มสลายนะครับ หลังจากที่ได้ยินดังนั้นนะครับหลิวเอ๋อก็นั่งนิ่งแล้วก็เงียบไม่พูดคำใดๆนะครับ ก็คือเริ่มคิดละว่าถ้าว่าฉันจะเป็นปุกเจ๊กเทียนเนี่ยฉันอาจจะถูกว่าอย่างนี้ได้นะครับ ไม่นานต่อมานะครับขุนนางที่ชื่อว่าฟังจงกงเนี่ยได้ถวายฎีกาเสนอให้หลิวเอ๋อดำเนินรอยตามปุกเจ๊กเทียนนะครับ ก็คืออยากให้หลิวเอ๋อเนี่ยขึ้นครองราชย์ขุนนางใหญ่อีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าเฉิงหลิงนะครับผู้เคยเป็นเจ้าเมืองไคเฟิงและภายหลังได้เป็นเสนาบดี ก็นำภาพวาดที่ชื่อว่าภาพปุกเจ๊กเทียนว่าราชการมาถวาย เพื่อแสดงความเห็นเชิงอ้อมให้หลิวเอ๋อขึ้นครองราชย์นะครับหลิวเอ๋อจึงสอบถามความเห็นของขุนนางทั้งหลาย แต่ไม่มีขุนนางคนไหนนะครับกล้าที่จะตอบโต้นะครับ นอกจากขุนนางที่ชื่อว่าหลู่จงเต้านะครับ เขาบอกว่าหากกระทำเช่นนั้นเนี่ยจะทำให้ฮ่องเต้ปัจจุบันอยู่ที่ไหน จะเอาฮ่องเต้ปัจจุบันเนี่ยไว้ที่ไหนได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับหลิวเอ๋อก็ได้ฉีกฎีกาที่เสนอให้พระนางขึ้นครองราชย์แล้วก็บอกว่าข้าจะไม่ทำเรื่องใดที่ผิดต่อบรรพชนราชวงศ์ซ่งอย่างเด็ดขาดต่อมาในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่ง ศูนย์สามสอง หลิวเอ๋อได้ตัดสินใจว่าในเดือนกุมภาพันธ์ในปีถัดไป เธอจะสวมชุดกวนฝู หรือว่าชุดของฮ่องเต้ไปประกอบพิธีบูชายัญบรรพบุรุษณไทเมียวอีกรอบนะครับ เมื่อขุนนางต่างๆทราบข่าวนะครับ ต่างก็พากันคัดค้านนะครับผมว่าหากไทเฮาสวมชุดฉลองพระองค์ของจักรพรรดิแล้วเนี่ยจะปฏิบัติพิธีแบบจักรพรรดิชายหรือแบบหญิงในราชวงศ์หลิวเอ๋อถึงกับนิ่งนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับหลิวเอ๋อก็ยังคงสวมฉลองพระองค์จักรพรรดิหรือว่ากวนฝูเนี่ยเข้าไปทำพิธีนะครับ แต่เพื่อประนีประนอมกับความไม่พอใจของขุนนางหลิวเอ๋อได้ลดรูปแบบนะครับ ในการใส่ก็คือลดจาก สิบสอง มงคลให้เหลือแค่ สิบ นะครับ โดยสัญลักษณ์สองสัญลักษณ์ที่หายไปก็คือ สัญลักษณ์ที่แสดงถึงความจงรักภักดีและความบริสุทธิ์ และไม่พกดาบของจักรพรรดิด้วยนะครับ ต่อมาในเดือนมีนาคมปี หนึ่งศูนย์สามสาม นะครับหลิวเอ๋อได้ล้มป่วยนะครับ จึงมีพระราชโองการว่าอภัยโทษทั่วแผ่นดิน รวมถึงคืนยศให้กับศัตรูทางการเมืองในอดีต เช่น โคจุน และย้ายติงเว่ยกลับมาจากที่เนรเทศอยู่ไกลมาอยู่ใกล้ๆกับราชสำนักนะครับ และในเดือนเดียวกันนั้นเองหลิวเอ๋อก็ได้สิ้นพระชนม์นะครับ หลังจากที่หลิวเอ๋อสิ้นพระชนม์เนี่ยจักรพรรดิซ่งเหรินจงเนี่ยก็ได้เรียกขุนนางทั้งหลายเข้ามาเข้าพบนะครับ บอกว่าก่อนที่ไทเฮาสิ้นพระชนม์เนี่ยตึงเสื้อผ้ามีความหมายว่าอย่างไร และก็มีขุนนางทูลว่าไทเฮาคงไม่อยากจะสวมชุดของจักรพรรดิลงไปพบบรรพบุรุษต่างๆ หลังจากนั้นนะครับซ่งเหรินจงก็เลยสั่งให้คนเปลี่ยนชุดเป็นชุดฮองเฮาก่อนนำไปประกอบพิธีฝังศพนะครับ หลังจากการสิ้นพระชนม์ของเหลียวเอ๋อนะครับอ๋องแปดนะครับ หรือว่าเจ้าหยวนเหยียนเนี่ยผู้ที่เคยแกล้งบ้าก็มาบอกว่าหลิวไทเฮาไม่ใช่พระมารดาที่แท้จริงของฮ่องเต้มารดาที่แท้จริงคือหลี่เฉินเฟยนะครับ ซึ่งเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำอาจจะเป็นการฆาตกรรมก็เป็นได้นะครับ ต่อมาหยางชูเฟยก็ยืนยันเรื่องนี้อีกคนทำให้ซ่งเหรินจงถึงกับตกใจและทรุดนะครับ ซึ่งเขาก็เพิ่งทราบว่าหลิวเอ๋อผู้เป็นแม่ของตัวเองที่คิดว่าแม่ตัวเองเนี่ยกลับไม่ใช่แม่แท้ๆ ส่วนหลี่เฉินเฟยผู้เป็นมารดาที่แท้จริงต้องเสียชีวิตไปอย่างเงียบ โดยไม่มีโอกาสได้พบลูกชายนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พระองค์ก็เศร้าสลดไม่สามารถว่าราชการได้หลายวันพระองค์ประกาศโทษตัวเองซ่งเหรินจงส่งทหารล้อมบ้านของญาติเหลียวเอ๋อนะครับ และส่งคนไปยังวัดหงฝู เพื่อขุดศพหลี่เฉินเฟยขึ้นมาตรวจสอบ พบว่านางถูกฝังอย่างมีเกียรติ จึงได้อุทานออกมานะครับว่าคำพูดของคนเชื่อหมดไม่ได้จริงๆนะครับ จากนั้นจึงไปกราบไหว้ที่หน้าหีบศพของเหลียวเอ๋อพร้อมจุดธูปกล่าวว่านับแต่นี้ไป ต้าเหนียงเนียงก็เป็นคนบริสุทธิ์แล้วนะครับผมก็คือไม่ได้มีจุดต่างแล้ว ซึ่งซ่งเหรินจงเนี่ยก็ได้เรียกหลิวเอ๋อว่าต้าเหนียงเนียงส่วนหยางชูเฟยเรียกว่าเสี่ยวเหนียงเนียงนะครับ ในปีเดียวกันเดือนสิบนะครับผมซ่งเหรินจงก็ได้ทำพิธีศพฝังศพให้กับหลิวเอ๋อนะครับ ให้อยู่กับซ่งเจินจงในสุสานหยงติ้ง และก็ได้ให้นามว่าจางเซี่ยหมิงสู่หวงเฮานะครับ ซึ่งหวงเฮาก็แปลว่าหวงเฮาส่วนจางเซี่ยหมิงสู่เนี่ยก็คล้ายๆกับว่าเป็นนามที่ประทานให้เขานะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยฮวงเฮามีแค่สองตัวอักษร แต่หลังจากที่หลิวเอ๋อนะครับผมก็เริ่มเป็นสี่ตัวอักษรแล้วนะครับ และหลังจากเหตุการณ์นี้นะครับ ความจริงเรื่องชาติกำเนิดของซ่งเหรินจงก็ได้แพร่กระจายไปทั่วนะครับเกิดเป็นคดีใหญ่ที่ชื่อว่าซ่งเหรินจงรับรู้ผู้เป็นแม่หรือซ่งเหรินจงเล่มหมูนะครับ จนซ่งเหรินจงเนี่ยต้องออกมาสั่งนะครับว่าห้ามมิให้เขาพูดคุยเรื่องนี้ หรือว่าเมามอยเรื่องนี้เกี่ยวกับหลิวเอ๋ออีกต่อไปนะครับครับ โดยในช่วงที่หลิวเอ๋อเป็นคนที่ดูแลบ้านเมืองเนี่ยก็จะมีสามสิ่งหลักๆนะครับที่หลิวเอ๋อได้ทำเป็นคุณูปการก็ว่าได้นะครับให้กับราชวงศ์ซ่งนะครับ อันแรกก็คือ จบเรื่องเกี่ยวกับคัมภีร์ฟ้านะครับ ซึ่งเหตุการณ์คัมภีร์ฟ้าเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยซ่งเจินจง ว่าซ่งเจินจงอ้างว่าได้รับคัมภีร์ฟ้าและสิบกว่าปีนับตั้งแต่นั้นมานะครับ ก็มีการไปทำพิธีการที่ต่างๆ ในการสร้างโน่นสร้างนี่นะครับทำให้ตอนนั้นเนี่ยวุ่นวายมากเลย การใช้เงินก็ดีหรือว่าการใช้คนก็ดีนะครับผม จนมาสมัยของซ่งเหรินจงนะครับผมหลิวเอ๋อก็ได้สั่งให้หยุดการกระทำเหล่านี้ แล้วก็เอาคัมภีร์ฟ้าที่ว่าเนี่ยลงไปฝังในสุสานเดียวกับซ่งเจินจงนะครับผม เรื่องที่สองนะครับก็เกี่ยวข้องกับการแข่งขันกันในราชสำนักของขุนนางต่างๆนะครับ เนื่องจากว่าขุนนางเนี่ยเขาก็จะแบ่งพรรคแบ่งพวกใช่ไหมครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาแต่งงานกันแล้วก็อยู่พรรคเดียวกัน แล้วก็เพื่อที่จะขับไล่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ โดยหลิวเอ๋อเนี่ยเขาใช้วิธีแก้ก็คือมีวันหนึ่งเขาร้องไห้ไปบอกว่าการปกครองบ้านเมืองเนี่ยมันยากมากเลย ถ้ากลัวไม่ใช่ว่าพอทุกคนนะ ฉันคงไม่ไหวแน่ๆเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยเอาคนที่บ้านมารูปภาพที่บ้านมานะครับว่าให้ฉันดูหน่อยเผื่อฉันจะให้แบบว่าตกรางวัลให้นะครับ หลังจากที่คนต่างๆเอาชื่อญาติพี่น้องทั้งหลายของตัวเองออกมาแล้วเนี่ยหลิวเอ๋อก็เอา รูปเหล่านั้นคนเหล่านั้นเนี่ยติดอยู่บนกำแพงนะครับ ทุกครั้งที่มีการสั่งให้ใครก็แล้วแต่เลื่อนตำแหน่งนะครับ เขาก็จะดูรูปเหล่านั้นนะครับ เพื่อว่าไม่ให้ใครมีอำนาจมากเกินไป นอกจากนั้นนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่หลิวเอ๋อได้ทำก็คือการทำเจียวจื่อนะครับ ซึ่งเจียวสือเนี่ยก็คล้ายๆกับเงินที่เป็นเงินกระดาษนะครับ ถือว่าเป็นเงินกระดาษแรกของโลกนะครับ ก่อนเงินกระดาษของฝั่งยุโรปซะอีกนะครับ และอันนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เล่าให้ฟังในวันนี้ เรื่องราวเกี่ยวกับหลิวเอ๋อผู้หญิงที่เกือบได้ขึ้นครองราชย์เกือบได้เป็นบูเช็กเทียนสองนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นบูเช็กเทียนสองทุกคนชอบไหมครับ ยังไงถ้าทุกคนชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะคอยถามเรื่องราวสนุกสนุกอย่างนี้ออกมาให้ทุกคนฟังอีกนะครับแล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ